ตใหญ่นะ แบตใหญ่ลูกนี้อึ๊บ ยกวางดูนะครับ แบตใหญ่นี่จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสามนะ ยี่สิบสามจุดเจ็ดนะครับตีสักว่าประมาณยี่สิบสามโลครับ ขายแบตเตอรี่อย่างไรนะครับ ให้ได้ความคุ้มค่ามากที่สุดคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะแยกประเภทแบตเตอรี่เนี่ยของผมนะครับ จะแยกเป็นสองประเภท ก็คือแยกเป็นแบตเล็กแล้วก็แบตใหญ่ แบตเล็กเนี่ยจะอยู่ในพวกมอเตอร์ไซค์แล้วก็พวกบิ๊กไบค์พวก อ่า มอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์นะครับ ของรถบังคับเด็กเล่นเครื่องพ่นยานะครับ จะเป็นแบตเล็ก ส่วนใหญ่จะเป็นแบตแห้ง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแบตรถกระบะ รถบรรทุก รถเก๋งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ทีนี้เราจะเลือกการขายหรือว่าการเทิร์นดีนะ ถ้าไปเทิร์นร้านแบตเตอรี่ ก็อาจจะให้ราคาตามสภาพ เช่น เขาก็จะดูปีนะครับ ดูปีว่ามันสามารถเอากลับไปฟื้นฟูได้ไหม สภาพแผ่นธาตุเป็นอย่างไร ถ้าแผ่นธาตุดีนะครับ เขาก็จะ เอาไปฟื้นฟู แต่ถ้าแผ่นธาตุมันไม่ดีนะ เขาก็จะตีเทิร์นให้ในราคา rate ของแบตเตอรี่นะครับ อย่างลูกนี้ก็จะตีเทิร์นไม่เกิน สี่ร้อย บาทนะครับ ไม่เกิน สี่ร้อย บาท ลูกใหญ่นี่ก็จะอยู่ประมาณ ห้าหกร้อย แล้วแต่พื้นที่ ทีนี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบในกรณีที่เรานำมาชั่งโลนะครับ มันจะแตกต่างกันอย่างไร การชั่งโลของแบตเตอรี่เนี่ยก็จะชั่งแบบนี้ครับ ก่อนอื่นเนี่ยหนึ่ง เทน้ำกลั่นออก หรือนะบางร้านเนี่ยจะให้ฟันนะใช้ฟันใช้การฟันฟันหัวฟันตูดนะเพื่อที่จะเอาน้ำกรดด้านในเนี่ยออกให้หมดนะฟันหัวฟันตูด เดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีการมาสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนแบตเล็กเนี่ยไม่ต้องฟันนะครับ ขายยกแบบนี้ได้เลย พอฟันเสร็จแล้วก็ชั่งกิโลนะกิโลละก็อยู่ประมาณสัก อ่าสามสิบนะประมาณสามสิบขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้แล้วแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ บางที่อาจจะแยกเป็นแบตดำแบตขาวนะแต่ในพื้นที่ของผมเนี่ยจะขายเป็นแบตใหญ่กับแบตเล็กอย่างเดียวเลยนะครับ ก็จะมีแค่สองราคานี้ โอเค เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับว่ามันจะแตกต่างกันอย่างไรเนาะ เราก็ทำการนอนแบตลงนะครับ แล้วก็ใช้มีดเนี่ย ทำการฟันนะครับ ฟันตามร่องตูดเนี่ยนะครับ ให้มันแตกเป็นบ่าๆแบบนี้นะครับ นะ ให้น้ำข้างในเนี่ยมันออกได้นะครับเนี่ยฟันได้เลยนะครับ ฟันบิดฟันบิดได้เลยนี่ ครับ นี่ครับ ฟันเป็นลักษณะประมาณนี้ เราก็จับตั้ง เทน้ำออกให้หมดนะครับ อันนี้ผมฟันไว้ทั้งสองด้านแล้ว ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ นี่แบตใหญ่ก็ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกัน อันนี้ยังไม่ได้ใช้ฟันนะครับ เดี๋ยวฟันเริ่มให้ดู ก็ ไล่ฟันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่าฟัน แล้วก็พลิกด้านครับ พอแบตเก่าอายุนานๆเข้านะครับ นานปีเนี่ยบางทีการเอาไปฟื้นฟูการเอาไป เอ่อเป็นแหล่งพลังงานเนี่ยมันอาจจะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ต้องขายเป็นซากให้กับร้านของเก่าไป หรือว่าร้านที่รับซื้อแบตนะครับ ก็บางร้านให้ราคาสูงก็ลองหาเลือกหาดูนะครับในแต่ละพื้นที่เนาะ โอเคครับ ก็ลักษณะประมาณนี้ เดี๋ยวเมื่อมันหมดน้ำแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองชั่งกิโลให้ดูนะครับ ว่ามันประมาณกี่กิโลนะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวลองมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับสำหรับแบตเตอรี่ลูกเล็กขนาดนี้นะเป็น สิบสองโวลต์เจ็ดแอมป์เนี่ยน้ำหนักโดยประมาณนะมันจะอยู่ประมาณ สองโลเจ็ดขีดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูแบตนี่นะครับ เอฟ บี หลังจากที่เราฟันตูดแล้วนะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดแปด นะประมาณนี้ ประมาณ สิบหกกิโลนะครับ แล้วก็แบตใหญ่นะแบตใหญ่ลูกนี้อึ๊บ ยกวางดูนะครับ แบตใหญ่นี่จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสาม นะ ยี่สิบสามจุดเจ็ด นะครับตีสักว่าประมาณ ยี่สิบสาม โลครับ ประมาณนี้เนาะ